ล่ม รู้จักภาษาไทยบ่
ร่มร่ม
ล่ม
Rain rain ไงฝนตกไงเข้าใจไหม rain rain คือฝนไง
แม่เหมือนมัน
Rain rain
ไหนไอติมอยู่ไหนลูกไอติมอ่ะ ไหนไอติม ไหนปลาอยู่ไหนปลาดูปลาสิปลา ปลาอยู่ไหน ไหน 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 ฮะ ไหน อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นี่อันนี้ เนี่ยนี่เนี่ย
ไหนไม้กอกกอกกับไม้กอกกอก
มากกอกอยู่ไหน
โอ้ยระวัง
มันเห็ดนะ มันจะเจ็บไหม
ระวังเดี๋ยวเจ็บอีกเดี๋ยวเจ็บอีกระวังหัวด้วย
ทำลายทำลายบอสอยู่ไหนนะอุ้ยจะเอ๋
ระวังหัวชน
บอสอยู่ไหนนะ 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 อะไร เป็นตะเจ็บตะปวดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันสมควรจะเจ็บตัวไหมคิดว่า ไหนดูดูดูหน่อยดิโชว์หน่อยดิ โอ้ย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 
ทุกเหลี่ยมเศร้า บอสไปไหนนะ สนุกสนาน สนุกสนาน อ๋อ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 บอสไปไหนนะหาไม่เจอเลย
อุ้ยอะไรนี่แม่มาจากไหนนี่
อุ้ยมีแต่ข้องทองทั้งนั้นละแม่เนี่ย ใช่ไหมล่ะ
U J O
อะไรน่ะ
D H
ไหนแม่ย่าดูสิ
D
สังเกตที่หัว
D
สังเกตที่หัว
เออ
นี่คือสังเกตที่หัว
O D
โดนไปหนึ่งดอก ขอบเตียง
ไหนหัวหายยังลูกหายยัง
เข็ดไหมล่ะ เข็ดไหมล่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
B.